誰かが捨ててしまった昨日を拾い上げ、がむしゃらに手を伸ばした答えを突きつけて、何を手に入れても満足することはない。複雑に絡んだ心の隙間から逃げ出せ。そうさ Make a treasure 錆びついた時の中に君の声を聞く。このまま届けたい光の中、君が待ってる、そう信じてるから今すぐに。だから Make a treasure 錆びついた鏡の中、自分を探してこの手で掴みたい。どこにいても君が待ってる、そう信じてるから今すぐに。
โกคูอย่าวิ่งเร็วนักสิ ไม่งั้นเดี๋ยวของกินจะตกลงพื้นหมดนะ
ได้ เดี๋ยวฉันรีบไปก่อนนะ
เฮ้ยเป็นอะไรของเขาเนี่ย
ก็คงจะห่วงซันโซละมั้งครับ แต่หมอนี่น่ะก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนี่
ดูสิฝนตกหนักเป็นบ้าเลยฮะ
เออฮะ แบบนี้คงจะตกอีกนานเลยละครับ
ตอน สายฝน Misty Rain ซันโซ นายตื่นยัง นี่ นายยังไม่ส่างเมาอีกเหรอ อย่าสูบบุหรี่เด้ นายอยากกินอะไรป่ะ เดี๋ยวฉันจะเอาน้ำชามาให้นะ แล้วผ้าห่มก็อยู่นี่ จะได้นอนพักผ่อน นี่นี่นี่เอาไว้ตรงนี้นะ
อย่ามายุ่งกับฉันจะได้ไหม
เฮ้ แต่ว่าเห็นนายไม่ค่อยสบายอยู่นี่นา เฮ้ย ก็บอกแล้วไงว่าอย่าสูบบุหรี่ มันไม่ดี ก็รู้ๆอยู่ ฮะ
บอกแล้วว่าฉันไม่ได้เป็นอะไร
แต่ว่าตัวนายอะร้อนอยู่นะ อีกอย่างเดี๋ยวนี้ก็กินน้อยลงด้วย นายดูแปลกๆไปนะ เป็นอะไรไปอ่ะ คิดเรื่องอะไรอยู่หรอ
ไม่ใช่เรื่องของแกน่ะ
เฮ้ย ก็ฉันเป็นห่วงนี่นะ นี่ นายเป็นอะไรไปหรอ มีอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจหรือไงอ่ะ
หนวกหูนะ
เอ๊ะ อะไรกัน
ไปให้พ้น
ทำไมกันล่ะ เพราะฉันน่ะอยากดูแลนายนี่
กวนใจฉันมากเกินไปแล้ว
ฮะ
ฉันไม่อยากเห็นหน้าแก
โกคู
นี่เจ้าลิง
จะไปไหนครับโกคู
อ๋อ นี่มันอุตส่าห์เอาของกินมาให้นะ ขอกินหน่อยก็แล้วกันอ่ะฮะ
มันก็จริงอยู่นะ
อืม
แต่ผมน่ะไม่เหมือนกับนายหรอกนะ
เชอะ
ถ้าหากว่า ฝนหยุดเร็วก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะครับเราจะได้สบายกันกว่านี้
อย่ามาดูแลฉันแบบคนป่วยได้ไหม
มันก็จริงอยู่หรอกนะ แต่ผมไม่เหมือนกับคุณนี่นะ
ทำไมต้องพูดแบบนั้นด้วย แปลกจังเลย เนาะ
กำลังเหงาอยู่หรือไงสนโกคุง
อย่ามายุ่งกับฉันนะ ตอนนี้ยิ่งอารมณ์ไม่ค่อยจะดีอยู่ด้วยอ่ะ
เหรอ
ฉันแค่อยากจะดูแลเขา แต่ก็ดูเขาทำกับฉันดิ
ใครโหดร้ายกับเจ้ามาล่ะ ดูเหมือนจะทำให้ร้องไห้ด้วยนะ
ฮะ หุบปากไปเลย
ผมจะวางเอาไว้ตรงนี้พยายามกินหน่อยก็แล้วกันนะครับและผมจะมาเก็บทีหลัง
ช่างอ่อนแอ อ่อนแอซะเหลือเกิน
หน่อยแก
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเจ้านะโกคูเจ้าจะต้องแข็งแกร่งและอย่าท้อแท้เป็นอันขาด จะต้องคิดให้เร็ว และมองความจริง จำเอาไว้นะซนโกคู
เจ้าลิงบ้านั่นเนี่ยยังไม่กลับมาเลยนะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิครับ
แถมฝนก็ยังตกอยู่ซะด้วยสิ
โกโจ บุหรี่หมดเหรอครับ ทำไมไม่ไปขอที่ซันโซล่ะ
ฉันไม่อยากได้จากหมอนั่นหรอกนะ
ที่นี่ คงเป็นที่ที่ห่างไกลมาก เราคงไม่ได้ออกไปอีกแล้วล่ะ อย่า
ตื่นแล้วเหรอ
ฮะ นี่แก
จะต้องอดทนนะรู้ไหม
ไอ้เจ้า บ้ นี่แกต้องการอะไรกันแน่
ไม่มีหรอก
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นแล้วก็แกเจอดีแน่ บอกให้ปล่อยยังไงเล่านี่โฮมุระ เน่ ถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยฉันออกไปแน่
แบบนี้ต้องเกิดเรื่องแน่ๆเลย
กำลังมองหาอะไรอยู่เหรอ
หึ
หรือว่าท้อแท้อยู่
พูดอะไรของแกน่ะ
เขาคงไม่กลับมาอีกต่อไปแล้ว โฮมุระเอาตัวเขาไปแล้วล่ะ
พูดไปเล่นไปได้นะมันไม่ตลกหรอกนะ แต่ก็ ต้องขอบใจนะ พาเจ้าลิงไปอยู่ที่ไหนฮะ
<laughs>
เฮ้ย ฮะ
เขายังไม่กลับมาเลยนะครับ
อ๋ออ๋อ
แต่คิดว่าเขาคงจะไม่ตกอยู่ในอันตรายหรอกนะ
อาจจะใช่ก็ได้นะแต่ว่า แล้วเราจะทำยังไงดีซันโซ เราจะนั่งรอโดยไม่ติดตามหานะไม่ได้หรอกนะ เราต้องหาวิธีช่วยโกคูมันสิจริงมะ
ซันโซ
อย่าไปสนใจเลย
ฮะ
ไม่จำเป็นที่เขาต้องไปกับเรานี่นะ
หมายความว่าไง
นี่นายจะไม่สอนโกคูอีกแล้วอย่างนั้นเหรอฮะ
เรามีภารกิจที่สำคัญกำลังรออยู่เบื้องหน้าอีกมากมายนะอย่าลืม
แต่ฉันว่านะ
แต่ผมคิดว่าเราควรจะออกตามหาโกคูกันนะครับ
เอ๊ะ
ซันโซรออยู่ที่นี่ก็แล้วกัน บางทีโกคูอาจจะกลับมาก่อนก็ได้ ผมเข้าใจว่านายเองก็คงจะเสียใจ ที่ทำกับโกคูแบบนั้น แต่นายคงจะคิดว่าโกคูไม่เข้าใจ แต่ว่าพวกเราเองก็ไม่เข้าใจนายเหมือนกันนั่นแหละ
ตื่นแล้วงั้นเหรอ หลังนายเป็นไงบ้างล่ะ เอานี่
เฮ้ย
ไม่ต้องการอย่างนั้นเหรอ เจ้าเคยผ่านมามากกว่านี้นี่ตอนนี้กลัวอะไรอ่ะ
ฮะ ฉันไม่เคยกลัว
แต่ซันโซทำให้เจ้ากลัวใช่ไหมฮะ
ฉันไม่เคยสนใจใครและจะกลัวใครไปทำไมกันเล่า
<laughs> จริงเหรอ งั้นเจ้าคิดอะไรตอนที่อยู่ภูเขาล่ะ เจ้าโดนโบซัตสึดัดนิสัยในตอนนั้นใครเป็นผู้สะกดเจ้าเอาไว้ในที่แบบนั้น หรือว่าจะอยู่เองโดยไม่มีใครบังคับอย่างนั้น
อ้า แก
เจ้าไม่ต้องการอะไรแล้วใช่ไหม
น้อยหุบปากเดี๋ยวนี้นะอย่าพูด
เจ้าจะกลับไปเหรอ เจ้าและฉันล้วนแตกต่างจากคนอื่นๆเราเหมือนตัวคนเดียวในโลกนี้ใช่ไหมล่ะฮะ
ไม่ใช่ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น
ที่เจ้าติดตามซันโซเพราะหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างนั้นละสินะ
ไม่จริง ไม่ใช่
เมื่อซันโซกำลังอยู่ในอันตราย เขาถึงจะต้องการเจ้าอย่างนั้นล่ะ แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้น จะไม่รู้สึกน้อยใจบ้างเลยหรือไง
เงียบสักทีสิ
คิดว่าตัวเองมีความสำคัญอย่างนั้นล่ะสิ ทุกครั้งที่ได้เห็นเจ้า จะรู้สึกมีความปวดร้าวมากเลย
ที่พูดแบบนี้ ต้องการจะให้ฉันทำอะไรฮะ
ไม่จำเป็นหรอก
ฮะ
ฉันจะปกป้องเจ้าเอง
ว่าไงนะ
ฉันจะให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เจ้าต้องการ หากเจ้าติดตามฉันไปทุกหนทุกแห่ง
พูดเป็นบ้าไปได้ใครใครจะอยากอยู่กับแก แล้วนี่อะไรกันเนี่ย
จะไปก็ได้นะ ซนโกคู
นี่มันอะไรกันอะ
เจ้าลิงบ้าน่ะชอบสร้างปัญหาอยู่เรื่อยเลยโง่จริงๆ ทำอะไรของนายเหรอ
นายคิดแบบนั้นจริงๆเหรอฮะ
ฮะ
นายกังวลที่โกคูยังไม่กลับมาใช่ไหมล่ะ
นายคิดว่าเจ้าพวกนั้นจะจับตัวโกคูไปจริงเหรอ
ไม่หรอก แต่ว่า
ถ้าอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องคิดถึงอีกแล้วแล้วนะ เพราะอย่างเจ้าลิงโง่อะ มันจะยอมเชื่อฟังใครง่ายๆแล้วไม่เข้าใจหรือไง
<laughs>
หึ
ฮะ
เฮ้ยใคร
อืม น่าสนใจดีนี่
ก็ไม่อยากมาขัดจังหวะหรอกนะ ไม่ตลกเลยนะ พวกแกทำอะไรกับโกคูหรือเปล่า
เปล่าเลย เราแค่จะมาบอกว่า โกคูยังไม่กลับมาหรอก ขอโทษด้วยที่มารบกวน แต่เราไม่คิดว่าพวกคุณจะมารบกวนหรอกนะครับ
น่าแปลกจริงๆเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะเฮ้ย
ชิ
ที่จริงนายก็ไม่ได้เก่งอย่างที่คิด
อาวุธคุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก เน่ ฉันไม่อยากเอาเปรียบนายหรอกนะรู้ไว้
ที่จริงคนเราเน่ะเกิดยากเพราะฉะนั้นก็อย่าให้ตายง่ายนักเลยนะ
แสดงว่าพวกเจ้าต้องการโกคูเพื่อเป็นกำลังให้ใช่ไหมล่ะ
กำลังอย่างนั้นเหรอ เหลวไหลน่าเจ้านั่นเป็นแค่ลิงตัวหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่า ถ้าจะเอาตัวเขาไปแล้วก็ ก็แค่ขาดคนกวนใจเท่านั้นเอง เอาลิงโง่ไปซ่อนไว้ที่ไหนบอกมา
ไม่ใช่เรื่องของเจ้าสักหน่อย
เฮ้ย ว่าอะไรนะเฮ้ย ยึดไอ้
โกโจ เออ
ฮะใคร อะไรกัน
อืมเออ
อืม
ซันโซ
ฉันนอนไม่ค่อยจะหลับ
เพราะโกคูไม่ได้อยู่รับใช้สินะ เจ้าต้องการให้เขาไปรับใช้ใช่ไหม
เจ้าน่ะมันไร้ค่าจะตายไป
ที่นี่คงเป็นคุกที่อยู่ห่างไกลเราเองก็อยากจะเป็นอิสระ เราจะออกไปได้ยังไง อยากหลุดพ้นจากมัน เดี๋ยวก่อนเซ่ซันโซ ซันโซนายไม่เคยสนใจอะไรฉันเลยใช่ไหม ไม่ยอมพูดอะไรด้วย ไม่ทำอะไรทั้งนั้น แล้วนายนายปล่อยฉันออกมาทำไมล่ะ อย่าทำแบบนี้ได้ไหม ปล่อยออกมาแล้วมาทำละเลยกันแบบเนี้ย
เออฮะ
จริงๆแล้ว ฉันไม่ได้อยากสร้างปัญหาให้นายหรอกไม่อยากทำแบบนั้นเลย จะให้ฉันทำอะไรได้ ฉันจะมีค่าอะไรถ้าไม่ได้ดูแลนายอ่ะ
นี่ ใครล้างสมองเข้าไปแล้วเนี่ยฮะ
ไม่มีหรอก ซันโซ ซอนโกคูต้องการให้เจ้านำไปสู่แสงสว่าง และดูเหมือนว่าฉันคงต้านทานแสงสว่างของเจ้าไม่ได้ซะด้วย คราวหน้าถ้าฉันพบเขาอีกฉันจะใช้กำลังเอาตัวเขาไป งั้น ไปแล้วนะ
แล้วเจอกันใหม่นะ
เจ้าลิง ฉันอารมณ์ไม่ดีน่ะเพราะว่าฝนตกทั้งวัน แล้วยังอยากไปด้วยกันต่อไหมล่ะ
ฮะ ซันโซ เขาช่วยฉันออกมาจากความมืด เขาให้ความอบอุ่นแก่โลก ยิ่งกว่าแสงอาทิตย์ หรือว่าแสงใดๆในโลกนี้ซะอีก ความอบอุ่นแบบนี้
ฉันไม่ต้องการคนรับใช้หรอกนะ
ซันโซ เราจะไปกันแล้วนะครับ
<laughs> ไง
แล้ววันนี้เราจะไปทางไหนดีล่ะ
ก็ไปแถวที่มีของอร่อยก่อนก็แล้วกัน ดีไหม
อืม
นี่
อะ
ช่วยไปซื้อบุหรี่ให้หน่อยสิ เสื้อผ้าของฉันมันเปียกแล้วก็มีกลิ่นด้วย
อ้าวทำไมไม่ไปซื้อเองอ่ะ
ไม่ต้องพูดมากนะอย่าไปซื้อไหมอะ
ก็เมื่อวานพูดเองว่าไม่ต้องการคนรับใช้อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปแล้วจ้า
แบบนี้ก็แสดงว่ากลับมาเป็นปกติแล้วใช่ไหม
เสียงใครใครพูดอะไร
เปล่าไม่มีอะไรหรอก นี่นี่นี่อย่ายิงได้ไหม
<laughs> พอเถอะครับพวกพวกเราเข้าใจแล้วล่ะครับพอเถอะ
行き交う人は皆重い荷物背負って遠くに揺れるかげろうの中に明日を見つける。この手をこぼれ落ちる砂のような感情、あの時胸に刺さった言葉が不意にうずくけど、果てない夜を数えながら自分のかけら探していた。失うほどにこの想いが確かになってく。今ならきっと歩いてゆける、どこまでも。
ที่นี่มันคือที่ไหนกันเนี่ยสงสัยจัง ท้องฟ้าสีครามกับป่าไม้สีเขียวแสงแดดที่ดูอบอุ่นแบบนี้ ผู้คนมากมายที่อยู่รอบๆกลับทำให้รู้สึกว้าเหวจังเลย แล้วฉันก็ได้มาเจอกับทุกๆคนแต่ว่าฉันก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่ดีนั่นแหละ แต่ว่าทำไมกันนะ ตอนต่อไปของไซยูกิพบกับตอนแสงอาทิตย์ที่อบอุ่น อย่าพลาดชมกันนะครับ